คู่ผัวเมียธรรมดาที่มาเริ่มชีวิตใหม่กลางทุ่งไม่เคยรู้เลยว่าใต้ดินที่เขายืนอยู่ มีความลับจากอดีตที่เขาพยายามฝังทิ้งไว้ และคืนนี้ ความลับนั้นกำลังกลับขึ้นมา พร้อมเงาปริศนาที่รู้จักเขามากเกินไป ทำไมมันถึงตามมา แล้วมันต้องการอะไรจากเขา ถ้าคุณอยากรู้ว่าเงานั้นคือใคร อย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว คู่ชีวิตผ้าขี้ริ้วห่อทอง สองผัวเมียสร้างกระท่อมอยู่ปลายท้องทุ่งอยู่กันแบบเรียบง่าย ลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้า เสียงกรอบแกรบดังใต้ฝ่าเท้า กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาปะทะจมูก แสงเย็นของอาทิตย์สุดท้ายสะท้อนผนังกระท่อมไม้ไผ่ ชายผู้เป็นสามีเดินกลับจากทุ่ง เหงื่อซึมลงข้างแก้ม หัวใจเต้นหนักผิดปกติ เหมือนมีบางสิ่งเฝ้าจับต้องจากมุมมืด ภรรยายืนก่อไฟหน้าเรือน ควันลอยบาง แสงไฟส้มกระทบใบหน้าอ่อนล้า เธอรู้สึกได้ถึงความสั่นไหวบางอย่างในอากาศ เหมือนพื้นดินใต้เท้าขยับเบา เสียงฝูงนกประหลาดพากันบินหนีขึ้นฟ้า ขนนกฟุ้งกระจาย ลมแรงวูบหนึ่งพัดดับกองไฟในทันที กลิ่นไหม้ติดอยู่ในคอ สามีหันไปมองรอบตัว ท้องทุ่งที่เคยสงบกลับนิ่งเงียบจนผิดธรรมชาติ หญ้าทุกต้นเหมือนก้มศีรษะ เงายาวของต้นไม้ยืดออกผิดรูป แผ่คลุมเข้าหากระท่อมช้าๆ เขาก้าวเข้าใกล้ตัวเรือน สัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบในอากาศ เหมือนมีมือเย็นๆลูบต้นคอ หัวใจบีบแน่น จังหวะเต้นดังสะท้อนในหู ภรรยาถอยหลังทีละก้าว สายตาจับต้องไปยังมุมมืดข้างยุ้งฟาง ที่นั่นมีบางอย่างขยับ เสียงเสียดสีของฟางดังแผ่วเบา เธอรู้สึกได้ถึงกลิ่นสาบแปลกประหลาด ไม่ใช่กลิ่นสัตว์ ไม่ใช่กลิ่นคน แต่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สามีเอื้อมมือจับไหล่ภรรยา ฝ่ามือของเขาเย็นจนเธอสะดุ้ง เขาส่งสัญญาณให้เงียบ ทั้งสองยืนนิ่ง รอเสียงถัดไป เงาที่มุมยุ้งฟางสั่นไหว เหมือนบางสิ่งกำลังคลานออกมา เสียงลมหายใจหนักดังขึ้นชัดเจน อุ่นร้อนของลมหายใจปะทะผิวหน้าของทั้งคู่ แล้วชั่ววินาทีหนึ่ง พื้นดินใต้เท้าทั้งสองสั่นแรง เหมือนมีบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากใต้ท้องทุ่ง กลิ่นดินคาวลอยกระแทกเข้าจมูกจนแสบ เสียงครืดคราดดังลั่นใต้กระท่อม เงาดำทะมึนผุดขึ้นด้านหลังเรือน สูงเกินมนุษย์ รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนกระดูกผิดข้อ แสงไฟสลัวจับให้เห็นผิวหยาบแตกร้าว ดวงตาสีแดงฉานหันมาช้าๆ สามีหายใจติดขัด ภรรยาขยับไม่ออก ลมทั้งทุ่งหยุดนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบรอให้บางสิ่งทำสิ่งต่อไป แสงจากกองไฟที่เพิ่งลุกติดอีกครั้งส่องสะท้อนบนดวงตาแดงฉานคู่นั้น มันกระพริบช้า เหมือนกำลังพินิจพิจารณาทั้งสองคนทีละลมหายใจ อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนลมหายใจของสามีและภรรยากลายเป็นไอสีขาว เสียงหัวใจเต้นดังในทรวงอก ดังก้องราวกับมีใครเคาะกะลาอยู่ข้างหู กลิ่นสาบดินคาวเข้มขึ้น เหมือนบางสิ่งถูกฝังมานาน และเพิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา เงาร่างนั้นก้าวออกจากมุมมืด ขาที่คล้ายมนุษย์แต่ยาวผิดสัดส่วน นิ้วเท้าโค้งมาเหมือนกรงเล็บ ผิวแตกร้าวเผยรอยลึกเหมือนรอยดินแห้ง ทุกย่างก้าวทำให้พื้นดินใต้กระท่อมสั่นตาม สามีรีบดึงภรรยาเข้าชิดตัว แขนของเขาสั่นจนแทบจับกันไม่อยู่ กลิ่นเหงื่อของเขาปะปนกับกลิ่นดินคาว หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ภรรยาเงยหน้ามองสิ่งนั้น เธอรู้สึกเหมือนหลุดออกจากกาย สายตาถูกดึงดูดเข้าไปในดวงตาแดงฉาน เหมือนถูกกลืนกินเข้าไปทีละน้อย มันเอียงศีรษะช้า เหมือนไม่แน่ใจว่าทั้งสองคือเหยื่อหรือผู้บุกรุก ลมหายใจของมันกระทบพื้น เป็นไออุ่นปะทะฝุ่นให้ลอยขึ้นเบาๆ เสียงฟางเสียดสีกันดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีบางอย่างตัวเล็กกว่า คลานตามออกมาจากด้านหลังมัน สามีพยายามยืนขวาง แม้หัวเข่าจะสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เขาเผลอกัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงกรอดในปาก ลิ้นแตะรสคาวโลหิตจากริมฝีปากแตก สิ่งนั้นหยุดยืน นิ่งสนิท จนเงาของมันทาบลงบนทั้งสองอย่างเต็มตัว เงานั้นเย็นเยียบ เหมือนจุ่มตัวลงในน้ำลึกกลางคืน แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากในโพรงทุ่งหลังยุ้งฟาง เป็นเสียงแผ่วต่ำ เหมือนคนพยายามพูดทั้งที่ไม่มีลมในปอด สามีและภรรยาหันขวับพร้อมกัน ต้นหญ้าขยับเรียงเป็นทาง เหมือนมีใครลากบางสิ่งขึ้นมาจากใต้ดิน ความเงียบระหว่างสิ่งนั้นกับทั้งสองขาดสะบั้น เมื่อมันเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง อ้าปากกว้างผิดรูป ในความมืดของปากมีเงาอีกเงาหนึ่งกำลังกระดิก เหมือนมีหลายเสียงหายใจในร่างเดียวกัน กลิ่นโคลนเก่าเหมือนของบึงตายพุ่งเข้าปะทะ แรงจนแสบตา ภรรยารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นหลุดจังหวะ มือเย็นเฉียบบีบแขนสามีแน่นจนเจ็บ ต้นหญ้ารอบกระท่อมเริ่มลู่ไปในทางเดียว เหมือนถูกบางสิ่งใต้ดินดูดให้ราบลง เสียงแผ่นดินแตกร้าวดังใกล้ขึ้น แรงสั่นเริ่มทำให้ผนังกระท่อมไผ่เอียงช้าๆ ก้อนดินเล็กๆกลิ้งหล่นลงบนเท้าเธอ อุ่น เหมือนเพิ่งถูกขุดขึ้นมา ดวงตาแดงฉานเบิกกว้างขึ้นจนเต็มเบ้า เหมือนมันเห็นบางอย่างอยู่ข้างหลังทั้งสอง บางอย่างที่ทำให้มันถอยหลังไปหนึ่งก้าว สามีรับรู้ถึงความผิดปกติทันที เขาหันไปมองข้างหลังช้า ช้ามาก ราวกับลมหายใจถูกตรึงไว้กลางอก และที่ท้ายทุ่ง ท่ามกลางแสงมืดของโพล้เพล้ มีเงาหนึ่งยืนอยู่ เงาที่เขาแน่ใจว่าไม่น่าจะมีอยู่ตรงนั้น เงาที่เขารู้สึกคุ้นตาอย่างประหลาด แม้ใบหน้ายังมองไม่เห็นชัด เงานั้นยืนนิ่ง แต่ลมหายใจกลับดังชัด ดังจนกลบเสียงสั่นของพื้นดินทั้งหมด ลมหายใจของเงานั้นดังลึก หนัก เหมือนลมที่พัดขึ้นมาจากหุบเหวใต้โลก สามีชะงัก ขนลุกตั้งชันไปทั่วแผ่นหลัง เขาไม่เคยได้ยินเสียงหายใจที่มีน้ำหนักแบบนี้มาก่อน เหมือนเสียงของคน แต่ก็ไม่ใช่คน เหมือนเสียงสัตว์ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ที่เขารู้จักเลยสักชนิด ภรรยาหรี่ตาเพ่งไปทางปลายทุ่ง แสงสลัวทำให้เธอเห็นเพียงโครงร่างลางๆ รูปร่างสูง ผอม แต่ยืนมั่นคงเหมือนต้นไม้แก่ เส้นผมยาวปรกหน้า ไหวเบาๆตามลมเย็น และถึงจะมองไม่ชัด เธอกลับรู้สึกว่ามันกำลังจ้องมาที่เธอโดยตรง ดวงตาแดงฉานของสิ่งมีชีวิตข้างกระท่อมเบนไปมองเงานั้น คล้ายอาการหวาดผวา มันหายใจถี่ แผ่นอกบวมพองขึ้นลงอย่างไร้จังหวะ เสียงข่วนพื้นดินด้วยเล็บของมันดังเป็นทางยาว เหมือนกำลังลังเลว่าจะหนี หรือจะโจมตี พื้นดินใต้เท้าทั้งสามเริ่มสั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ฝุ่นแห้งๆลอยฟุ้งขึ้นจากท้องทุ่ง กระท่อมไม้ไผ่เริ่มสั่นจนน้ำในหม้อที่ตั้งไว้กระเพื่อม เสียงไม้เสียดสีกันดังระงม เหมือนกระท่อมกำลังร้องเตือนให้หนี ภรรยาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นเท้าเหยียบฟางแห้งดังกรอบ กลิ่นดินคาวและกลิ่นโคลนเก่าแทรกเข้ามาอีกระลอก แรงจนเธอคลื่นไส้ แต่ไม่อาจละสายตาได้จากเงาที่ปลายทุ่ง เงานั้นยกศีรษะขึ้นช้า ผมที่ปิดใบหน้าแหวกออกตามแรงลม เผยให้เห็นบางส่วนของผิว ซีดเหมือนคนที่ไม่เคยเห็นแสง เธอหายใจลึก รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่วิ่งผ่านสันหลัง เหมือนเงานั้นเดินมาจากที่ที่แสงไม่เคยส่องถึง ดวงตาแดงฉานของสิ่งมีชีวิตตรงหน้าเธอสั่นวูบ มันค่อยๆถอยหลังทีละก้าว ก้าวของมันทำให้พื้นแตกเป็นรอย ดินกระเด็นขึ้นมาถูกแข้งของมัน แต่ท่าทางเหมือนมันไม่สนใจความเจ็บปวด สิ่งที่ทำให้มันหวาดกลัวมากกว่า คือเงายืนอยู่ปลายทุ่ง สามีกลืนน้ำลายยากลำบาก ลำคอแห้งผาก เขากระซิบเสียงเบา ถามภรรยาว่า เธอเห็นเหมือนเขาหรือไม่ แต่ภรรยาไม่ตอบ เพราะเธอรู้ดีว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่เงา เธอเห็นบางอย่างไหวใต้เท้าของเงานั้น เหมือนเงาเล็กๆมากมายกำลังล้อมรอบ คลานไปมา ทับซ้อนกัน เร็วเกินกว่าจะมองรูปทรงได้ชัด ลมเย็นพัดแรงขึ้น หญ้าปลายทุ่งโบกไหวไปในทิศเดียว เหมือนกำลังก้มศีรษะให้เงานั้น เหมือนมันเป็นเจ้าของทุ่งนี้แต่แรก และทุกชีวิตในแผ่นดินต้องทำความเคารพมัน สิ่งมีชีวิตผิวแตกร้าวที่ยืนใกล้กระท่อมส่งเสียงครางต่ำ เหมือนเสียงหินบดกัน แผ่ว แต่หนักจนพื้นสั่นตาม มันยกแขนขึ้น ชี้ไปทางเงาที่ปลายทุ่ง แขนของมันสั่น เหมือนกลัวจนข้อต่อแทบจะหลุดออกจากกัน สามีขยับตัวเล็กน้อย พยายามเอาตัวบังภรรยา แต่ก่อนที่เขาจะขยับก้าวถัดไป เงาที่ปลายทุ่งก้าวมาข้างหน้าเพียงหนึ่งก้าว เพียงก้าวเดียว ทุ่งทั้งผืนเหมือนนิ่งตายลงทันที ลมหยุด ต้นหญ้าแน่นิ่ง เสียงแมลงหายไปทั้งหมด แม้แต่เสียงหายใจของสามีและภรรยาก็ดูเหมือนช้าลง ในความเงียบงันนั้น เงาเริ่มเงยหน้าขึ้นสูงขึ้นอีก จนเห็นรูปหน้าชัดเจนขึ้นเป็นครั้งแรก และเมื่อแสงสลัวจับเข้าที่ดวงตาของมัน สามีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกระชากหัวใจเขาออกจากอก เพราะสิ่งที่เขาเห็นในดวงตาคู่นั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นสายตาที่รู้จักเขาอย่างลึกซึ้ง ลึกจนเหมือนเคยมองเขามาก่อน มองมานานมาก ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาสร้างกระท่อมที่ปลายทุ่งแห่งนี้ สามียืนนิ่ง ร่างของเขาแข็งค้าง เหมือนกระดูกทุกข้อถูกตรึงไว้ด้วยความหนาวเย็น ดวงตาของเงานั้นส่องวาบในความมืด เหมือนแสงของถ่านไฟเก่า ที่ยังไม่มอดสนิท และแสงนั้นจับต้องตรงมายังเขา ไม่เหลือที่ว่างให้หลบสายตาเลยแม้แต่น้อย ภรรยาเอื้อมมือมาจับแขนสามี ปลายนิ้วของเธอเย็นจัด เหมือนสัมผัสของคนที่เพิ่งลุยฝนในคืนมืด เธอออกแรงบีบเบา แต่สั่นจนสามีรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวลึกๆ ที่แผ่ซึมผ่านร่างของเธอ เงายืนอยู่ปลายทุ่งก้าวเข้ามาอีกก้าว คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ขาของมันไม่แตะดิน แต่ลอยเหนือพื้นเพียงเล็กน้อย ทว่าหญ้ากลับเอนไปตามทิศทางที่มันเคลื่อนผ่าน เหมือนถูกแรงกดมหาศาล บดลงมาจากอากาศ ลำตัวของมันผอมสูง โครงกระดูกเด่นออกมาเป็นสัน แต่ผิวกลับดูตึง เหมือนไม่ใช่เนื้อของคน ไม่ใช่เนื้อของสัตว์ แต่เป็นเนื้อของบางสิ่งที่เก่าแก่กว่านั้นมาก เบื้องล่างของมัน เงามืดหลายเงาคลานไปมา เงาเล็กๆนับไม่ถ้วน เหมือนกำลังคืบคลานตามเท้าของมันมา ส่งเสียงกระซิบเบามาก จนฟังเหมือนเสียงหญ้าถูกลูบด้วยลมหายใจของคนตาย สิ่งมีชีวิตผิวแตกร้าวที่ยืนใกล้กระท่อมส่งเสียงคำรามต่ำ เสียงนั้นสั่นสะท้านถึงพื้น จนฝ่ามือสามีรู้สึกได้ เหมือนมันพยายามเตือน หรือขอร้องบางอย่างจากเงาที่กำลังเคลื่อนเข้ามา สามีขยับก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เท้าของเขาเหยียบพื้นดินที่สั่นระริกอยู่ตลอดเวลา ความอุ่นแผ่ขึ้นมาจากใต้ดิน อุ่นผิดปกติ เหมือนมีเลือดไหลอยู่ใต้ผิวดินนั้น ภรรยากระซิบเสียงสั่น ถามเบา ว่าเขารู้สึกหรือไม่ ว่าพื้นกำลังขยับ แต่เสียงของเธอแผ่วจนแทบไม่ออกจากลำคอ เหมือนบางสิ่งดึงเสียงเธอไป ก่อนจะถึงอากาศรอบตัว สามีหันกลับไปมองเงาอีกครั้ง และในวินาทีนั้น ลมเย็นพัดผมของเงาขึ้นจนเผยใบหน้าของมันเต็มๆ ใบหน้าซีดจนเหมือนแสงถูกดูดหายไป ลักษณะไม่ต่างจากใบหน้าคน แต่บิดเบี้ยวในบางจุด เหมือนถูกเย็บกลับเข้าที่แบบผิดรอย และที่สำคัญที่สุด ดวงตาของมัน คือดวงตาของคนที่เขาเคยรู้จัก คนที่เขาเคยฝังไว้ที่ปลายทุ่งเมื่อหลายปีก่อน ในคืนที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้อง นอกจากเขาคนเดียว หัวใจของเขาเต้นแรง หนักจนเจ็บหน้าอก เหงื่อเย็นไหลลงตามแผ่นหลัง เงานั้นยกมือขึ้นช้า ปลายนิ้วยาวเรียว บิดงอเหมือนกิ่งไม้แห้ง มันชี้ตรงมาที่เขา นิ่ง และคม เหมือนมีดที่วางบนลำคอ สิ่งมีชีวิตผิวแตกร้าวที่ยืนข้างกระท่อมก้มศีรษะลงทันที เหมือนยอมจำนนต่อเงานั้น ทั้งที่เมื่อครู่มันยังขู่และขยับจะโจมตี อากาศรอบตัวหนักขึ้น เหมือนอากาศทั้งหมดถูกเงานั้นดึงออกไป เสียงของโลกหายไป แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองก็เบาเหมือนถูกกลืน สามีถอยหลังติดผนังกระท่อม ไม้ไผ่ด้านหลังส่งเสียงลั่นเบา เหมือนใกล้หักจากแรงกดที่มองไม่เห็น เงานั้นก้าวเข้ามาอีกก้าว ก้าวนี้ใกล้จนเห็นโครงหน้าชัด ใกล้จนได้กลิ่นโคลนเก่า กลิ่นชื้นของหลุมศพที่เปิดทิ้งไว้ ภรรยาเอามือปิดปาก ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือด เธอเพิ่งเห็นรอยบางอย่างบนใบหน้าของเงานั้น รอยลึกที่เคยเป็นบาดแผล บาดแผลที่สามีเคยทำไว้ ในคืนหนึ่ง ที่เขาไม่เคยบอกเธอเลยแม้สักคำ และในจังหวะที่ลมหายใจของสามีถูกขึงจนแทบหลุด เงานั้น เริ่มเอ่ยเสียงแรกออกมา เสียงที่ฟังเหมือนมาจากใต้ดินลึก แต่ชัดเจน ชัดจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น เสียงแผ่วต่ำของเงานั้นสั่นสะท้านในอากาศ ช้า ลึก เหมือนมาจากก้นบึ้งของดินที่ไม่มีใครเคยเหยียบถึง มันออกเสียงชื่อของสามี ชื่อที่เขาไม่ได้ยินมานาน ชื่อที่เขาไม่คิดว่าจะหลุดออกมาจากสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้อีก สามีตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกเป็นเสียง ความทรงจำคืนอันมืดมิดย้อนกลับมาเป็นภาพชัด ภาพของความผิดพลาด ภาพของความกลัว ภาพของคืนที่เขาเลือกฝังความลับไว้ใต้ดินปลายทุ่ง เงานั้นค่อยๆลดมือที่ชี้ลง ส่ายศีรษะช้า เหมือนไม่ได้มาเพื่อแก้แค้น แต่เพื่อเตือน เพื่อปล่อย เพื่อจบ ดวงตาแดงฉานคู่นั้นค่อยๆมืดลง แสงที่เคยคุโชนดับหาย กลายเป็นเพียงดวงตาเศร้าคู่หนึ่ง เหมือนคนที่เหนื่อยล้ามานานเหลือเกิน เสียงเงียบงันปกคลุมทุ่ง พื้นดินหยุดสั่น ลมหวนกลับมาอุ่นขึ้น หญ้าปลายทุ่งยืนขึ้นอีกครั้ง เหมือนทุ่งกำลังถอนหายใจโล่งออก สิ่งมีชีวิตผิวแตกร้าวก้มศีรษะให้เงานั้น ถอยกลับเข้าความมืดของกระท่อม เหมือนหน้าที่ของมันสิ้นสุดลงแล้ว เหมือนไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นผู้เฝ้าทาง เฝ้ารอให้วันนี้มาถึง เงาหันหลังกลับ ผมยาวปลิวไหวเบาๆตามแรงลมอ่อน เงามืดเล็กๆรอบเท้าคลานตามอย่างเรียบร้อย เหมือนฝูงที่พร้อมจะกลับบ้าน มันก้าวถอยไปทางปลายทุ่ง ก้าวแล้วก้าวเล่า ไกลออกไป จนโครงร่างเริ่มจาง เริ่มแตกเป็นละออง เหมือนควัน เหมือนฝุ่น เหมือนสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริง สามีทรุดลงนั่ง ลมหายใจไหลกลับเข้าปอดอย่างหนักอึ้ง ภรรยานั่งลงข้างเขา เอามือจับหลังมือของเขาแน่น ไม่พูดอะไร ไม่มีคำไหนจำเป็นอีก ทั้งคู่มองปลายทุ่ง ซึ่งตอนนี้กลับมาเงียบสงบ เหมือนทุ่งธรรมดา เหมือนทุ่งที่คนจนสองคนสร้างกระท่อมขึ้นอยู่ด้วยกัน เพื่อเริ่มต้นใหม่ สามีพึมพำเบาๆ เป็นคำขอขมา ไม่ใช่ต่อเงาที่จากไป แต่ต่อทุ่ง ต่อดิน ต่อความผิดพลาดของตัวเอง ภรรยาพิงไหล่เขา ลมหายใจของทั้งคู่สอดคล้องกัน อุ่น สม่ำเสมอ เหมือนเสียงของชีวิตที่ยังเดินหน้าต่อ แสงอรุณแรกเริ่มฉายเหนือทุ่ง ทาบลงบนกระท่อมไม้ไผ่ เป็นแสงอ่อนที่ไม่เคยรู้สึกงดงามขนาดนี้มาก่อน และในความสว่างนั้น สามีรู้เพียงหนึ่งสิ่ง ว่าความลับที่ถูกฝังไว้ ได้จบลงแล้ว ทุ่งแห่งนี้จะไม่จางรอยเงานั้นอีก และสองผัวเมียจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่เบาขึ้น แม้ยังเรียบง่าย แต่สงบ และเต็มไปด้วยชีวิตที่แท้จริง